สวัสดีครับ พวกเรา MCHOICE Trainee วันนี้เรามา React EP ที่
8นั่นเองแต่ว่าวันนี้เรามา5คนก่อนนะครับพอดีพี่เลมีติดงานนิดหน่อยครับผม
ติดธุระนิดนึง
ป่ะไปดูกัน
สบายดีกันไหมจ๊ะ
สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ
วันนี้ มีข่าวดีและข่าวร้าย
เอาแค่ข่าวดีครับไม่เอาข่าวร้ายเลยเราจะได้ไม่ต้องรู้ไงไม่อยากฟังข่าวร้ายครับมีปานกลางไหม
ข่าวร้ายคือ พวกคุณ มีเวลาเตรียมตัวสำหรับโชว์แค่อีก2 อาทิตย์เท่านั้น ข่าวดี ทุกคนกำลังจะได้มีโชว์ stage แรกต่อหน้าสาธารณชนในฐานะไอดอล วันนี้เราเล่นเกมกันสักหน่อยไหม
ได้ครับมาเลยครับเกมเหรอ
วันนี้เราจะเล่นเกมจับตายนายหมาป่า คุณเคยกันอยู่แล้วไหมเกมนี้
แล้วถ้าจะอยู่ฝ่ายไหนอะฝ่ายชนะเว้ย
เฮ้ย
โอ้ยพี่ขิงเวอร์
ว่าอะไร พวกเรา เติมความซ่า
หมดก่อนเล่นดิ
อร่อย
เรามา Born to be Awesome ดีกว่า
ไว้แตกอ่ะ หมดแล้วนะ
อีกเชียวพอ
อันนี้คือคนเตรียมเป็นหมาป่า
ตอนนี้ขอให้ทุกคนหลับตาค่ะ
คนดูจะรู้ไหม
ซื่อสัตย์กับตัวเอง
น่าจะไม่ขึ้นนะ
เพื่อน หมาป่ายกมือค่ะ
เลิศ
เป็นหรือเปล่าเป็นมาจับอะไร
ชาวบ้าน ยกมือค่ะ เสียยกมือค่ะ
น่ารักเลย
อุ้ยเหมือนเตอร์เลยเมื่อกี้เสีย
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ยแก่ใช่
โคตรจะแบบ
ไม่อีโมจิ
ใช่อีโมจิเฉยไม่มีอะไร
สแกน
สี
แล้วไอ้นี่อันนี้อันนี้อีกแล้ว
ไม่น่าเชื่อถือ
ยังไม่เข็ดอีกแล้วก่อน
ไม่มันเป็น vision เว้ย ถูกไหมล่ะ เข็ดยัง
หมู่บ้านที่เคยสงบสุขตอนนี้ตกกลางคืนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้เสียงหมาป่า
เสียงหมาป่า คุณจะฆ่าใคร
โอ้โห เพื่อน
อยู่ดีๆก็อยากจะเดิน
ไม่พี่แซมเป็นนี่ไงเก่งไงมียานไง
เอ้า
บอดี้การ์ด
โดนหมดเลยเหรอเนี่ย
ดูใครไงดูใครใช่ไหม
ใช่ใช่
ปกป้องใคร
โอ้แย่จัด
อ้าวแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ปกป้องตัวเองนะเพราะว่ายังไม่รู้ไง
ก็ใช่
อะไรวะ
ทุกคน
แต่ก็เลือกฉันเหมือนกันนั่นแหละ โอ้
ต้องแจ้งข่าวร้ายตั้งแต่เช้า เมื่อคืนมีคนตายหนึ่งคนคุณแซมค่ะ
สีพังแล้วตอนนี้
ใครบางอาจฆ่าพี่แซม
ต้องพูดนะว่าเก่งสุดที่คุณบอกผมจะตายแล้ว
โหวตกันหน่อยว่าใครคิดว่าใครเป็นหมาป่า
ไว้ก่อนนะผมว่าเราไว้ก่อนดีกว่าผมขอดูคืนนึงไม่รู้ใช่เรายังไม่มีมูลเยอะ
โอเค
ไม่เป็นน่าสงสัยจัด
ป่าโดนใบแล้วก็ทางเลยดิ
หมาป่า ออกล่าอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยกินเอสไปเต็มท้องเลยดิ
บอดี้การ์ดออกตรวจ
พูดด้วยพูด
กลางคืน
เออรักน้องมาก
คือถ้ากดสามารถช่วยแบบว่าป้องกันตัวเองได้อีกอะตัวพี่เลปกป้องตัวเองเหมือนเดิม
ออกมาชี้หน่อยครับ
คือถ้าโหวตผิดอ่ะตอนนี้เราตายเลยแต่ถ้าเกิดว่าผ่านคืนนี้ไปก่อนอ่ะแล้วเตอร์ตายคืนต่อไป
เราก็ยังมี
มันยังมีคนที่ยังพิจารณาได้เว้ยเข้าใจปะ
ฉลาดว่ะ
โอ้โห
ผมว่าเฉดหาจริง
คุณพายคุณเป็นหมาป่าหรือเปล่าครับ
Yes sir
ดีเกือบแล้ว
ผมรับประกันชีวิตคุณผมไม่เคยทำให้คุณผิดหวังอยู่แล้ว
โอ้โหแล้วถ้ามาชนะคือถ่ายไม่ปั๊บเก่งมากเลยนะ
เกมจบแล้วยินดีกับทีมที่ชนะด้วยนะคะทีมชาวบ้าน
แล้วมีหมาคนเดียว
เฮ้ยแต่มันหมาป่าโดนนะ
อะไรกันจ๊ะ
ไม่ได้
นี่ไง
วันนี้เปิดมาด้วยกิจกรรมที่ให้ทุกคนได้โชว์ความ awesome ไปแล้วแต่ทุกคนเป็นวัยรุ่น Gen Z มันจะมี special mission ด้วย ทุกคนจะต้องสร้าง
ที่เราถ่ายเต้นกัน
โชว์ความซ่ากล้าเป็นตัวเอง เดี๋ยวพักทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จแล้วก็ลง
อ๋อ นั่นแหละ
เชื่อมกันที่เชื่อมมี transition หมาป่ามีกินอาหารหมานะครับ ไม่ใช่
ไม่นะ ไง
เออ นี่เมมเมมเมมแลบลิ้นนิดนึง
จำได้ว่ารับยากมาก
ให้มันตรงกันนะ
ไปทำคลิปกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตัดเร็วอยู่นะ
สบาย
ใช่
เพราะว่ามีเอส
เราได้ดูคร่าวๆของพวกคุณแล้ว
ผ่านไหมครับ
โชว์สุด awesome มากๆคุณติวเตอร์คุณกล้าที่จะหลุดจากกรอบความเท่ และกล้าที่จะลองทำอะไรที่ดูโตและเซ็กซี่มากขึ้น ส่วนคุณพายนะคะตัวเต้นตัวจี๊ดของเราเนี่ย โชว์ได้สุดเท่มาก
โอ้ย
คุณแซมก็ awesome นะคะกล้าที่จะลอง
นี่โอ้โห
ส่วนคุณเคน
ไม่ดีนะตัดออกมานิดเดียว
อยากไม่ทำให้ผิดหวังเลย คุณเลออนกล้าที่จะลองเต้นอะไรยากๆแบบที่ตัวเองไม่ถนัดส่วนหนูพีของเรา จากสาย cover dance สู่การ Born to be awesome ที่จะรอดูโชว์วันงานจากทุกคนนะคะ
ว้าวได้เลยครับ
ใครที่อยากดูแบบเต็มๆสามารถติดตามได้ใน TikTok ของ M Choice ในช่วงบ่ายของวันนี้พีจะให้เวลาพวกคุณเพื่อไปซ้อมโชว์ให้ออกมาดีที่สุด
วันนี้มีซ้อมใหญ่นะครับ มีการทวนกันไว้คร่าวๆ เพราะว่าเราก็มีการซ้อมกันมาเนิ่นๆหลายวัน
เต้นอะไรกันวะ
การทำงานของพวกเราก็ทำงานเหมือนตอนที่พวกเรา train แบบที่ผ่านๆมาเลย เราจะเริ่มด้วยการแบบเต้นด้วยกันก่อนเสมอ แล้วก็ค่อยแบบไปช้าๆทีละจุดทีละจุดผิดพลาดกันบ้างครับผมแต่ก็จะผิดพลาดประมาณสักแบบรอบสองรอบ ตอนเนี้ยผมได้ยินเสียงแฟนคลับกรี๊ดเรียกชื่อเรา
พูดอะไรวะ ตอนที่แบบใกล้จบแล้วอะ
เดินขึ้นไป ไปเล่นกับแฟนคลับ เดินขึ้นไปอย่างนี้เลย
ไม่ต้องเต้นแล้วเนาะ ตอนท่อนนี้ไม่ต้องเต้นแล้วเต้นแต่เราก็เห็นภาพ อย่างน้อยเราก็เห็นภาพ
โอ้โห
อาจารย์สวัสดีครับ
ไม่รู้ด้วยเหอะตอนเนี้ย
มั่วมา
อาจารย์สวัสดีครับ
เฮ้ย อึ้งอยู่เขาอึ้งอยู่เขาชมที่ไหนหล่อวันนี้
เข้ามาดีกว่า
หล่อจริง
ตอนแรกงงว่าใครว่ามองไม่เห็นยังเหนื่อยอยู่แบบตาผ้ามัวตกใจที่เป็นพี่ไนท์พอพี่ไนท์เข้ามาทุกคนเงียบกริบ
พอมันเป็น stage แรกใช่ไหม เราก็อยากให้มัน perfect ที่สุดแหละแล้ว you ก็จะโฟกัสทุกๆเรื่องพร้อมกัน อยากให้มากที่สุดก็คือ ในเรื่องของ character กับ charisma ที่ต้องออกมา
อยากขอบคุณพี่ไนท์ครับที่แบบว่าตั้งใจทำงานของพวกพายออกมาแบบอย่างเต็มที่มากๆตัวพายเองคือรู้สึกว่าต้องทำให้เต็มที่เท่าที่พี่ไนท์ทำไม่ก็มากกว่านั้น
ครับ
สิ่งที่ awesome สำหรับพี่ก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ได้มาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แต่น่าจะเป็นช่วงระหว่างทางกว่าที่จะได้มาอยู่ ถ้าพี่ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ป่านนี้ก็คงแบบ
เฮ้ยโทษที ดกไปเยอะนะ
นอนแอ้งแม้งอยู่
สวนทุเรียน
หลายๆอย่างแบบทำให้พี่โตขึ้นเยอะเลย
Awesome ของเตอร์น่าจะ awesome กับตัวเองและครอบครัวที่สนับสนุน ตั้งแต่เด็ก
ขอบคุณทุกคนมากที่มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณ
เฮ้ยร้องไห้เหรอ
ชีวิตที่ผ่านมาที่แบบตัวเองแบบเก่งมาก
สำหรับ นี่เหรอคือมันเจ๋งเราแบบตั้งแต่เกิดมาก็ไม่รู้ว่าแบบ จะมาเป็นไอดอลอะรู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่ามันเหมือน
แกจะร้องไห้แกก็บอกเราสิ
ชีวิตนี้น่าจะ
แน่เหรอ
แบบของไอดอล born to be idol born to be awesome แล้วตอนนี้มันกำลังจะ kick off แล้วอะอยากขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบ มาเจอกันแล้วก็จะไปต่อด้วยกันยาวๆ มันใกล้วันที่ จะต้องขึ้น stage แล้วอะ
นี่ slow
รู้แบบผมกลัวนะ
มับ
กลัวว่ามันจะผิดพลาด
Accent accent
มันมีทั้งความเครียดแล้วก็ ตื่นเต้นในเวลาเดียวกันครับ
ไปพี่เตอร์กลับบ้าน
แป๊บนึงก่อนกลับบ้าน ขอขอบคุณ ที่มอบห้องซ้อมดีๆเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ คือห้องใหญ่จริงอ่ะ ก็ต้องให้อ่ะ
มีหลายห้องด้วย
ใช่
เต้นกันมันสุดๆแต่ก่อนกลับจริงๆแล้วติดตาม
เครื่องเสียงดีด้วย
MCHOICE Trainee นะครับ
ไม่กลับมานะเบน
MCHOICE มีแล้ว
หุยมาเร็วจัด
มีอะไรบ้างวันนี้
บรรยากาศ
ยังไงก็ตามก็ยังมี mission อยู่ขอให้โชคดี
ไม่ว่าจะเกิดอะไรทุกคนต้องไม่เสียใจเราทำให้ดีที่สุดโอเคเนาะพร้อมไหมสู้นะ
Yeah
คุณลุกเลย
ดูมีอะไร
อยากดูแล้วอ่ะ เลิศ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 
ที่ว้าวไปกันนั้นคือวันนี้เราเพิ่งผ่านจากวันงานมาไม่กี่วันนะครับ แต่ว่า เขาตัด next episode ไว้แล้ว
เร็วมาก
ไวที่สุด
ใช่ ต้องรอติดตามกัน ฝากทุกคนติดตาม MCHOICE Trainee Road to Debut EP ต่อๆไปนะครับ อีกแค่ 2 EP เท่านั้น
ถูก
EP 9 EP 10 หวังว่า EP 9 จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนได้เห็นกัน ไม่ว่าจะทั้งในชีวิตจริงและในจอ นี่ ชัวร์ ไป
ไว้เจอกันครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ